จากคลิปวิดีโอที่ท่านได้เห็น เป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับของอาการ เจ็บบริเวณใต้ราวนมซ้ายนะครับ บอกอาการก่อนว่า มีอาการลักษณะแบบ ออกกำลังกายนะครับ เราจะมีอาการเจ็บแปลบบริเวณใต้ราวนมซ้ายนะครับ หรือ เวลาเรานั่งเวลาเรานอน เวลาเรา เดิน จะมีอาการเจ็บแปลบที่บริเวณใต้ราวนมซ้ายนะครับ บางครั้งเนี่ย ผมเนี่ยต้องกลั้นหายใจ นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันเจ็บแล้วก็ค่อยๆหายใจเข้าหายใจออกช้าๆนะครับ ทีนี้ ผมได้ดูคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งที่ แนะนำวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเกี่ยวกับ บุคคลที่มี อาการเจ็บ บริเวณใต้ราวนมซ้ายนะครับ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับเพียงแต่เรายกมือขึ้น นะครับ ให้ แขน ตั้งตรงนะครับยืดตรง แล้วก็ หัก ให้แขนยืดตรงนะครับ แล้วหักข้อมือ ขึ้นมาตั้งฉากกับแขนนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ หมุน ครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาก็ได้ หรือจะหมุนตามเข็มนาฬิกาก็ได้แล้วแต่ความถนัดนะครับ หมุนไปสักประมาณ 5-10 รอบ แล้วก็ลองหายใจเข้าดูนะครับ คุณจะรู้สึกว่าคุณหายใจได้เต็มปอดขึ้น โดยที่ไม่มีอาการเจ็บแปลบบริเวณใต้ราวนมซ้ายนะครับซึ่งผม ก็มีอาการนั้นอยู่แล้วก็ได้ทดลองทำ ก็ถือว่า โอเคนะครับ แต่ว่า อาการเจ็บแปลบนี้ วิธีการ อันนี้เป็นเพียงแค่การปฐมพยาบาลนะครับเบื้องต้นเท่านั้น ทางที่ดีแล้วเนี่ยเมื่อเราทำการปฐมพยาบาลเสร็จแล้วเนี่ยเรา จะต้องไปพบแพทย์หรือพบหมอนะครับ เพื่อให้หมอวินิจฉัย อีกทีหนึ่งแล้วก็ทำการรักษานะครับ เน้นย้ำนะครับว่าอันนี้เป็นเพียงแค่การปฐมพยาบาลนะครับ ไม่ใช่การรักษานะฮะ ทางที่ดีแล้วเนี่ยควรไป พบหมอหรือพบแพทย์นะครับ เพื่อให้ท่านวินิจฉัย แล้วก็ตรวจรักษาอีกทีนะครับ ก็ ขอจบคลิปวิดีโอไว้เท่านี้นะฮะ ถ้าคลิปวิดีโอนี้ดีและมีประโยชน์เนี่ยนะครับ ก็ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ